ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดู stream สดบนหน้า TikTok ของเราเนาะใครที่ขึ้น stream ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าไลฟ์ขายของนะครับคนดูน้อยๆก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลย เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์เราทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้กันได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือว่าเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยนะครับอ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะครับก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วก็สมัครใช้งานตรงนี้กันด้วยเนาะส่วนเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลือกมากมายเลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของเพิ่มคนดู stream สดราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการด้านล่างตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆมาหาบริการของเว็บไซต์กันได้เลยเขาก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยเนาะถูกใจบริการไหนก็สามารถมาหาเลือกบริการกันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้า stream สดของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ stream สดของเราไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยเนาะจำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงก่อนกันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันจำนวนหนึ่งร้อยคนดู stream สดของเรานะครับเว็บไซต์เขาก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตกอยู่แค่สามบาทเองเนาะเป็นอะไรที่ถูกสุดไปเลยนะครับ ก่อนที่เรากดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบมันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินเพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet อังเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับเขาก็สามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมมันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับมีทั้งภาคไทยและไทยเนาะถ้าเกิดว่าเมื่อคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลย ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะ เว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับ ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์ก็จะมีนี่นะครับความอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย ก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านจากตัวสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับ ก็ให้เราไปที่เมนูต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์โดยติดต่อแล้ว ก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยนะครับแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ใครที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดคนดู stream สดของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะตอนนี้คนดู stream สดของเราก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าเว็บไซต์กำลังทำรายการตามคิวอยู่เนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวด้วยเนาะ อ่ะก็ระหว่างที่รีไปแล้วนะครับเมื่อกี้ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับก็มีแค่ยี่สิบ สิบกว่าคนยี่สิบกว่าคนเองเนาะตอนนี้นะครับก็เพิ่มมาเป็น เก้าสิบห้า คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจำนวนก็ตามมาทีหลังนะครับเดี๋ยวข้าวผมก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะส่วนผู้ที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์เราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณเติมต่ำและบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เราทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ